ตอนนี้เราเจอพลายบัดดี้นะครับ ระหว่างที่ขับรถลงจากยอดเขาเขียวก็มาเจอเขาอยู่กลางถนน เดินอย่างสบายใจเลยครับ แต่วันนี้พี่พลายบัดดี้ไม่ได้มาตัวเดียวนะ มีเสียงอยู่ในป่าเหมือนกับเป็นเสียงแม่ๆแล้วก็พี่ๆเป็นน้องๆเขานะครับ เสียงหักไม้เป็นระยะระยะอยู่ด้านใน แต่ปกติแล้วเขาจะออกมาเหมือน เหมือนมาสำรวจเส้นทางก่อน ก่อนที่โขลงจะออกมาบนถนนหรือเดินข้ามถนนนะครับ เหมือนเขาเป็นตัวแทนออกมา ออกมาดูลาดเลาก่อน วันนี้เขาอารมณ์ดีมาก ดูจากหูสะบัดนะครับ แล้วก็หางเขาสะบัดตลอดเวลา ก็ ก็แสดงว่าเขาอารมณ์ดี หากินอย่างสบายใจนะครับ สาเหตุที่ชื่อพลายบัดดี้นะครับ ที่จริงเขาไม่ได้ชื่อนี้ แล้วก็ยังไม่มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ แต่เพื่อเพื่อการจำง่ายนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีพลายอีกตัวหนึ่งเป็นคู่หูบัดดี้กัน เล่นกันอยู่เป็นประจำ เราจึงเรียกเขาว่าพลายบัดดี้ แต่ลักษณะที่จำได้ง่ายก็คือเราจะเห็นงาเขายาวมากนะครับ ตัวสูงโปร่ง งายาว แล้วก็ถ้าสังเกตจากภาพนิ่ง จะเห็นว่างาเขามีสีทองเคลือบ สวยงามเลยทีเดียว อนาคตก็น่าจะหล่อแล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ ในส่วนของอายุเขาก็น่าจะประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในฝูงอยู่ยังไม่ได้ออกจากฝูง แล้วก็ยังไม่ได้ตกมันนะครับ แต่อนาคตถ้าเขาอายุ สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี เริ่มเป็นหนุ่ม แล้วก็เริ่มตกมัน แม่เขาก็จะขับออกจากฝูงนะครับ เขาก็ต้องไปอยู่กับพี่ๆพายตัวอื่น เพื่อฝึกวิทยายุทธหากินต่อไปนะครับ เหมือนพี่ๆหลายตัวที่ที่เห็นว่าออกจากฝูงไปแล้ว เช่นพี่จุ๋มจิ๋ม อันนั้นก็ออกจากฝูงไปแล้วนะครับ ในฝูงนี้จะมีพระเอกอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นช้างพลายของฝูง แต่ว่ายังตัวเล็กอยู่ ก็คือพี่พลายพิกุลนะครับ อ่า ถ้าเราได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ามีพลายตัวหนึ่งเป็นพลายตัวเล็กๆที่โวยวายมาก แบบชอบร้องแล่นนะครับ ก็อันนั้นก็คือพี่พลายพิกุล ก็เขาจะได้รับหน้าที่ดูต้นทางเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้พี่พลายบัดดี้ออกมาดูเส้นทางก่อน แต่อนาคตหลังจากพี่พลายบัดดี้ออกไป พี่พลายพิกุลก็จะทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์นะฮะ อันนี้เป็นภาพนิ่งของ พลายบัดดี้นะครับ จะเห็นว่างาเขาสีทอง มีทอง มีสีทองเคลือบ แล้วก็งายาว ลักษณะแบบเขาตัวสูงมากเลยนะครับ อนาคตหล่อซุปตาเขาใหญ่แน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ